กฎของปีหนึ่งข้อที่สิบหกแสดงสปิริตต่อหน้าพี่ว้ากขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพระอาทิตย์บนขอบฟ้ากำลังค่อยๆอ่อนแสง แต่อีกหนึ่งอาทิตย์ยังคงยืนนิ่งอยู่บนสแตน เพื่อเป็นปราการด่านสุดท้ายในการชิงธงรุ่นภาควิชาอุตสาหการของคณะวิศวกรรมศาสตร์ จากมุมสูงของเฮดวาร์กในตอนนี้เขาเห็นพวกปีหนึ่งนั่งประชุมอยู่ตรงที่ไกลๆทั้งยังมีบรรดารุ่นพี่จากภาควิชาค่อยๆทยอยกันมาดูศึกชิงครั้งสำคัญจนเริ่มคึกคักตามข่าวลือที่ได้ยินมาว่ารับน้องปีนี้จัดหนักจัดโหดแต่ให้พูดกันตามตรงไอ้ศึกชิงรุ่นจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากที่แน่ๆคือมันลำบากตอนเริ่มต้นเพราะถ้าเกิดเดากันไม่ออกว่าพี่ว้ากต้องการจะให้ทำอะไรพวกปีหนึ่งคงไม่สามารถไปต่อได้ถูกทางซ้ำยังไม่มีคำใบ้ชี้นำเลยสักนิดนอกจากผ้าห้าสีตามขั้นบันได ซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละด่านซึ่งในผ้านั้นมันก็สามารถตีความออกมาได้เป็นล้านแปดอาทิตย์คิดว่าคนในสนามคงใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งวันในการไขปริศนาหรือถ้าแย่กว่านั้นคงไม่มีทางเดาได้ว่าเป็นเรื่องอะไรหากความจริงยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีพวกปีหนึ่งกลับทำลายสติแก้ออกมาจนถูกว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการให้หาก็คือ sotus ไม่รู้ว่าโชคช่วยหรือเขาประเมินความสามารถของปีหนึ่งต่ำเกินไปแผนการที่อุตส่าห์เค้นสมองคิดกันแทบตายเลยไม่เป็นผลถึงอย่างนั้นจะไม่ให้พวกปีหนึ่งเอะใจสงสัยเลยก็คงจะแปลกไปหน่อยเพราะ sotus เป็นสิ่งที่พวกเขาย้ำเตือนความหมายตลอดการเข้าเชียร์แต่นอกจากเหตุผลนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่เขาเลือก sotus มาใช้ในการตัดสินก็เพราะมันเหมาะที่สุดสำหรับการพิสูจน์ความเป็นรุ่นของปีหนึ่งอันที่จริงไม่ว่าจะปีไหนๆกิจกรรมที่พวกพี่เลือกให้น้องทำในทุกศึกชิงรุ่นส่วนใหญ่จะไม่ได้แค่เน้นวัดกันในความสามัคคีของน้องอย่างเดียวหากยังต้องดูรวมไปถึงเรื่องความเคารพรุ่นพี่การเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเองรวมทั้ง การให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยเพราะถึงแม้จะสิ้นสุดการรับน้องไปแล้วทว่ายังมีกิจกรรมอื่นๆที่ต้องอาศัยความร่วมมือของเพื่อนในชั้นปีต่อไปอีกการชิงรุ่นจึงมีจุดประสงค์แอบแฝงหลายอย่างที่อยากย้ำให้น้องๆเข้าใจถึงระบบซึ่งการผ่านด่านเหล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพี่ว้ากผู้รับผิดชอบถ้าเห็นว่าน้องทำดีแล้วก็ยอมให้ผ่านมาได้จนพวกปีหนึ่งสามารถเก็บมาครบทั้งสี่ด่านอย่างไม่มีปัญหาแต่ด่านสุดท้าย สปิริต การมีน้ำใจรับรองว่ามันไม่มีทางผ่านไปได้ง่ายขนาดนั้นโดยเฉพาะการมีคนตัดสินชี้ขาดเป็นเฮดวาร์สุดโหดมาตรฐานสูงอย่างเขาแถมที่สำคัญมันยังเป็นหัวข้อยากสุดๆในการแสดงออกเป็นรูปธรรมให้เห็นซ้ำเวลาเองก็เหลือน้อยลงทุกทีเลยทำให้พวกเฟรชชี่ต่างมีสีหน้าเคร่งเครียดหากก็ยังรวมตัวปรึกษา หาหนทางแบบไม่ยอมแพ้ กระทั่งในที่สุดทุกคนจึงเริ่มขยับลุกขึ้นเหมือนหาข้อสรุปกันได้อาทิตย์เห็นน้องๆพาขบวนมาอยู่อยู่ตรงกลางสนามจัดแถวตอนเรียงเป็นระเบียบเขาไม่รู้หรอกว่าพวกปีหนึ่งคิดจะทำอะไรแต่ตัวต้นเหตุคงไม่พ้นใครคนหนึ่งคนที่ดึงสายตาเขาให้มองออกไปนอกแถวขณะที่เจ้าตัวกำลังเดินตรงดิ่งมายังสแตนอย่างแน่วแน่ก้าวขึ้นมาบนบันไดทีละขั้นจนถึงชั้นถัดไปของเขาแล้วหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นเขากำลังเผชิญหน้ากับ ศูนย์ศูนย์หกสอง ก้องภพ คุณมีธุระอะไร ผมเป็นตัวแทนของปีหนึ่ง จะมาขอเชิญพี่ลงไปข้างล่างครับคำพูดตรงๆชัดเจนทำให้อาทิตย์นิ่งอึ้งไม่อยากเชื่อว่าปีหนึ่งจะกล้าขอให้เขา ลงไปหน้าตาเฉยที่ด่านอื่นเห็นพยายามกันจนหมดแรงแต่มาถึงด่านของเขากลับไม่คิดจะพิสูจน์อะไรเลยมันนึกเหรอว่าเขาจะยอมหลีกทางให้ไปเอาธงรุ่นง่ายๆแบบนี้มันดูถูกศักดิ์ศรีเฮดวากันชัดๆความไม่พอใจของคนเฝ้าด่านสุดท้ายเริ่มคุกรุ่นแต่เขาก็พยายามข่มอารมณ์รักษาสีหน้าให้เด็ดขาดเอาไว้ก่อนเอ่ยย้อนกลับไปอย่างถือตัวทำไมผมจะต้องลงไปด้วยไม่ทราบเพราะพวกผมจะแสดงสปิริตให้พี่ยอมรับครับประโยคอธิบายของก้องภพทำให้อาทิตย์เริ่มเข้าใจขึ้นมาหน่อยสงสัยพวกปีหนึ่งคงคิดจะทำอะไรสักอย่างถึงต้องให้เขาเดินลงไปดูแต่แน่นอนว่าเขาย่อมไม่มีทางเดินลงไปง่ายๆอยู่แล้วที่สำคัญพวกปีหนึ่งดันทำพลาดอย่างใหญ่หลวงที่ส่งตัวแทนมาเจรจาเป็นคนที่มีปัญหากับเขามากที่สุดก็ดูเถอะ จะคุยกันทีไร ก็ไม่เคยพูดกันดีๆเลยสักครั้งแค่ยกตัวอย่างจากคราวสุดท้ายก็คงพอเดาได้วันที่เขาไปกินเลี้ยงสายรหัสและเพิ่งมารู้ความจริงว่าคนคนนี้อยากเรียนเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่วิศวะงั้นที่ผ่านมามันจะพยายามเข้าร่วมกิจกรรมของคณะเพื่ออะไรวะถ้าคิดจะซิ่วกันจริงก็คงไม่มีประโยชน์เลยสักนิดเพราะเป็นการพิสูจน์ศักดิ์ศรีที่เบาโหวงแต่ก้องภพกลับยังคงยืนยันอย่างมั่นใจว่าจะต้องได้ธงด้วยท่าทางและสายตาไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากวันนี้เลยยิ่งสร้างความหงุดหงิดให้กับคนในฐานะเฮดวากจนต้องเผลอพูดเยาะแสดงสปิริตของพวกคุณน่ะเหรอเฮ้อ ลองถามตัวคุณเองก่อนเถอะว่ามีสปิริตไหมผมเคยบอกแล้วไงว่าถ้ามันไม่ได้มาจากใจจริงๆของคุณคุณก็ไม่สมควรจะได้รุ่นจากภาควิชานี้ เป็นคำว่ากระทบเจ็บแสบเหมือนอย่างเคยแต่ก้องภพไม่ได้มีท่าแปลกใจอะไรคล้ายรู้อยู่ก่อนแล้วรู้ว่าพี่อาทิตย์ยังโกรธเขาอยู่ตั้งแต่เรื่องคืนนั้นหากเขาก็ยังเสี่ยงเสนอตัวเป็นคนมาเจรจาเองเพราะในใจเขายังมีเรื่องค้างคาหลายอย่างและเขาก็รู้การใช้ไม้แข็งคงไม่ได้ผลกับคนหัวดื้อคนนี้ถ้าขืนเขายังดึงดันต่อไปก็อาจกลายเป็นการใส่อารมณ์ทั้งสองฝ่ายจนจบลงที่ความโมโหเหมือนเดิมเขาแค่อยากจะเคลียร์ความเข้าใจและอยากจะอธิบายทุกสิ่งในมุมมองของเขาเท่านั้น พี่อาทิตย์ครับน้ำเสียงเรียกนั้นอ่อนลงจนทำให้เจ้าของชื่อชะงักเผลอมองคนด้านล่างซึ่งมีท่าทีผ่อนลงก่อนเอ่ยอธิบายเหตุผลผมยอมรับครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจมาเรียนวิศวะแต่ผมเองก็ไม่เคยเสียใจเลยนะครับที่มาอยู่ในคณะนี้ผมภูมิใจที่ได้มาเรียนได้เจอเพื่อนเจอรุ่นพี่ดีๆถ้าพี่อาทิตย์คิดว่าผมไม่มีใจรักวิศวะพี่คิดผิดแล้วนะครับผมอยากเป็นนักศึกษาของคณะวิศวะจากใจจริงๆเพื่อนๆผมเองก็ด้วยไม่อย่างนั้นพวกเราคงไม่พยายามมาจนถึงตอนนี้เพื่อให้พี่ยอมรับพวกเราหรอกครับถ้าพี่อยากรู้ว่าผมพูดจริงไหมก็ช่วยลงไปในสนามกับผมเถอะ นะครับถ้อยคำยาวเหยียดไม่ได้ขึงขังเช่นคราวแรกทว่ากลับเต็มไปด้วยการวอนขอความเห็นใจไอ้น้ำเสียงแบบนี้อาทิตย์เคยฟังมาก่อนเมื่อครั้งอีกฝ่ายบังคับให้เขากินยาและมันน่าแปลกที่พอได้ยินทีไรมันกลับมีอิทธิพลดึงให้อารมณ์ของเขาสงบลงทั้งยังปิดปากและสมองจนไม่อาจสรรหาคำอะไรมาต่อกรด้วยได้อาทิตย์นิ่งเงียบเหลือบมองไปยังแถวของเฟรชชี่ในสนามซึ่งรอคอยเขาด้วยท่าทีมีความหวังอันที่จริงเขาจะเล่นตัวประวิงไว้ก็ได้เพราะเหลือแค่เกือบครึ่งชั่วโมงก็จะครบกำหนดเวลาแล้วแต่เขาชักอยากรู้ว่าปีหนึ่งจะหาวิธีอะไรมาแสดงสปิริตให้เขาเห็น ทั้งสิทธิ์ที่จะให้ผ่านหรือไม่ผ่าน ก็ขึ้นอยู่กับเขาด้วย ก็ได้ผมจะลงไป เฮดวาร์กตัดสินใจรับคำสั้นๆเขาเห็นก้องภพยิ้มอย่างโล่งอกก่อนถอยออกห่างให้เขาเดินลงจากสแตนยืนอยู่หน้าแถวของบรรดาปีหนึ่งตรงกลางสนามพลางตะโกนถามท้าทาย ไหนพวกคุณจะแสดงสปิริตยังไงให้ผมเห็นก้องภพเดินกลับมายืนเบื้องหน้าแถวอีกครั้งและเป็นผู้ตอบคำถามนั้นด้วยน้ำเสียงดังและจริงจัง สปิริตของพวกเราทุกคนในวันนี้เกิดขึ้นได้เพราะมาจากสปิริตของพี่ว้ากครับถ้าไม่ได้พี่ทุกคน แสดงให้พวกเราเห็นพวกเราก็คงไม่มีวันนี้ดังนั้นพวกเราจะขอตอบแทนสปิริตของพี่จากใจของพวกเราครับปีหนึ่ง จัดแถว สิ้นเสียงสั่งคนในสนามต่างวิ่งมาล้อมวงเป็นวงกลมรอบเฮดวากเอาไว้จำนวนคนเกือบสองร้อยคน ทำให้เกิดกลายเป็นวงค่อนข้างใหญ่เมื่อมีอาทิตย์ยืนอยู่ตรงกลางเพียงคนเดียวด้วยท่าทีสับสนหมายความว่ายังไงพวกปีหนึ่งกำลังจะทำอะไรแล้วที่พูดว่าสปิริตของปีหนึ่งเกิดจากสปิริตของพี่ว้ากและต้องการตอบแทนจากใจ มันคืออะไรกันหากความสงสัยไม่ต้องรอนานเพราะมันถูกตอบด้วยเสียงแทรกสั่งจากก้องภพที่เป็นส่วนหนึ่งในวงล้อม ปีหนึ่ง พร้อมแสดงสปิริต ปฏิบัติและนาทีนั้นเองอาทิตย์ก็ได้รู้ สปิริตของปีหนึ่งถูกแสดงด้วยคำคำหนึ่งขอบคุณพี่อาทิตย์ที่สอนพวกเราครับขอบคุณครับพี่อาทิตย์ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่ขอบคุณจริงๆครับเสียงทุกเสียงดังไล่ไปทีละคนตามวงล้อมแต่ไม่ว่าจะเป็นใครพูด ต่างก็มีคำขอบคุณอยู่ในนั้นเป็นคำขอบคุณที่ต้องการสื่อตรงมายังเฮดวากคนที่คอยกระตุ้นให้พวกเด็กที่มาจากต่างที่ได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันคนที่เสียสละเวลายอมฝึกซ้อมทำกิจกรรมประชุมเชียร์คนที่วิ่งอยู่กลางสายฝนห้าสิบสี่รอบเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดคนที่มีสปิริตมากกว่าใครๆและเป็นคนสอนให้ปีหนึ่งรู้จักตัวอักษรตัวสุดท้ายของ sotus คำว่าสปิริตไม่ใช่ความหมายแค่ว่าการมีน้ำใจเพียงอย่างเดียวแต่มันยังรวมถึงการให้ใจผ่านการกระทำที่พวกเขาสัมผัสได้เสมอมาและนี่คือสิ่งที่ปีหนึ่งพอจะตอบแทนด้วยการมอบใจให้คืนกลับไปด้วยเช่นกันเสียงขอบคุณจึงกลายเป็นข้อพิสูจน์แทนทุกสิ่งจากรุ่นน้องสู่รุ่นพี่จวบจนกระทั่งดังวนครบก้องภพจึงออกคำสั่งอีกครั้งเป็นคำสั่งสุดท้าย ปีหนึ่งบูมขอบคุณเฮดวากปฏิบัติทุกคนในวงยกมือกอดคอก้มหน้าร้องบูมแม้จะผ่านการทำกิจกรรมอื่นจนแทบไม่มีแรงเหลือแต่ก็พยายามส่งเสียงร้องจนสุดเสียงเพื่อให้เกียรติกับเฮดวากท่ามกลางสายตาของพี่ปีอื่นซึ่งยืนดูน้องปีหนึ่งรับรุ่นด้วยความทึ่ง ไม่อยากเชื่อ ว่าน้องจะกล้าบูมเฮดวากโดยไม่กลัวนับเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยพบมาก่อนทว่า ก็ยังคงอดชื่นชมในใจในความพร้อมใจของน้องๆไม่ได้เพราะภาพของคนเป็นร้อยกำลังบูมพี่เพียงคนเดียวมันคือภาพที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่จริงๆหากสิ่งเหล่านั้นตรงข้ามกับท่าทีของเฮดวากอาทิตย์เพราะหลังจากจบบูมเจ้าตัวยังคงยืนนิ่งกำหมัดแน่นร่างกายสั่นคล้ายกำลังโกรธอย่างถึงที่สุดแล้วตะโกนด้วยน้ำเสียงโมโหดังลั่นพวกคุณคิดเหรอว่าทำแบบนี้ผมจะให้ผ่านเสียใจด้วยเพราะผม ไม่ให้ จบคำอาทิตย์รีบก้าวเดินผ่ากลางออกจากวงล้อมตวาดดุคนที่ยืนขวางทางให้หลบออกไปให้หมดแล้วหายไปยังด้านหลังสแตนโดยที่ใครก็รั้งไม่ทันปล่อยให้เหล่าปีหนึ่งยืนใจเสียอย่างงงๆในคำตัดสินด่านสุดท้ายของเฮดวากไม่ให้ผ่าน ก้องภพรู้สึกถึงหัวใจตัวเองที่หล่นวูบเขาเป็นคนต้นคิดแผนการนี้ขึ้นมาเพราะได้ยินคำพูดจากเอ็มเรื่องวิ่งรอบสนามทำให้เขานึกถึงตอนที่พี่อาทิตย์วิ่งกลางฝนแล้วไม่ยอมให้เขาช่วยนั่นคือตอนที่เขารับรู้ถึงสปิริตได้มากกว่าใครของเฮดวากเขาเลยนำเสนอไอเดียนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยความหวังว่าเฮดวากจะเข้าใจในความรู้สึกของพวกเขาแต่สุดท้าย ทุกอย่างกลับล้มเหลวไม่เพียงแค่พี่อาทิตย์จะไม่ให้ผ่านยังโกรธเขาหนักขึ้นไปอีกซ้ำความซวยยังตกไปที่รุ่นของเขาด้วยก้องภพพูดขอโทษทุกคนด้วยความรู้สึกผิดหลายคนให้กำลังใจ ว่าไม่เป็นไรเพราะเรื่องนี้เป็นการลงมติความเห็นของเพื่อนทุกคน ที่เหลือคงต้องหาแผนใหม่ต่อไปหากพอก้มมองนาฬิกาแล้วก็ต้องใจหายวาบเพราะเข็มสั้นชี้ไปยังเลขเจ็ดตรงกับที่พี่วากน็อตกลับเดินก้าวมายังบนสแตนออกคำสั่งเสียงดังปีหนึ่งจัดแถวเร็ว หมดเวลาของพวกคุณแล้ว พวกปีหนึ่งจึงต้องจำใจทำตาม วิ่งมาจัดแถวตอนเป็นระเบียบอีกครั้ง หลายคนยังคงเงยหน้ามองธงด้วยสายตาอาวรณ์ อีกแค่นิดเดียวก็จะเอื้อมคว้าไว้ได้อยู่แล้ว ทั้งๆที่พวกเขาพยายามกันมาตลอดวัน แต่มันกลับไม่มีความหมายอะไรเลย ใครให้พวกคุณเงยหน้าขึ้นมามองธง คุณไม่มีสิทธิ์มองมันแล้ว ก้มหน้าลงไปให้หมด เดี๋ยวนี้ยิ่งฟังเสียงตอกย้ำ ก็ยิ่งเจ็บ แต่ก็ต้องปฏิบัติอย่างเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนก้มหน้าลงด้วยความผิดหวัง บางคนสะอื้นร้องไห้เบาๆอย่างกลั้นไม่อยู่ พระอาทิตย์ตกลงไปนานแล้ว ตอนนี้ทั่วสนามเหลือเพียงความมืด ไม่มีแสงสปอตไลท์ใดๆ เป็นสัญญาณสิ้นสุดการรับน้อง บรรยากาศเงียบสนิทเต็มไปด้วยความอึดอัดใจ แต่แล้วกลับมีเสียงแว่วหวานดังแทรกขึ้นมาตามลม ทุกสายตาเงยขึ้นมองด้านหน้า แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นต้นเสียงเป็นพี่ๆสันทนาการ เดินถือพานบายศรีพร้อมกับเทียนเล็กๆในมือ นำพวกพี่ชั้นปีคนอื่นๆ เกือบร้อยกว่าคน ซึ่งมาดูน้องชิงรุ่นตั้งแต่แรก ส่งเทียนจุดต่อกัน จนเกิดเป็นแสงสว่างไล่ความมืด ล้อมวงน้องเอาไว้ ตามด้วยเสียงเพลงที่ค่อยๆดังพร้อมกัน
ศักดิ์ศรีที่เทียนส่องอยู่ เชิดชูศรัทธากล้าแกร่ง แม้เป็นเทียนน้อยด้อยแสง แต่แฝงศรัทธาเนืองนอง
เนื้อเพลงท่อนสุดท้ายจบลง ปีหนึ่งหลายคนยังมีท่าทีสับสนมึนงง แต่อีกหลายคนก็เริ่มเข้าใจในความหมายบางอย่าง ทว่าต่างก็ยังนิ่งเงียบด้วย ไม่รู้จะต้องทำยังไง กระทั่งพี่วากน็อตต้องส่งเสียงสั่ง ปีหนึ่งผมขอตัวแทนหนึ่งคนครับ เป็นทิวที่โดนดันออกไปให้เป็นตัวแทนเหมือนเคย เจ้าตัวก้าวไปยังสแตนด้วยท่าทางกล้าๆกลัวๆเพราะเกิดพี่วากปฏิเสธอีก คงได้หน้าแตกซ้ำ กระนั้นพี่วากน็อตก็ยังคงยืนขวางอยู่บนสแตนขั้นแรกไม่ไปไหน มองตัวแทนของปีหนึ่ง นิ่งราวกับวัดใจ สุดท้ายจึงกล่าวคำที่ปีหนึ่งทุกคนรอคอย เชิญขึ้นไปรับธงรุ่นของพวกคุณด้วยครับ ประโยคอนุญาต ดังพร้อมเสียงเฮลั่นจากในสนามด้วยความดีใจ ทุกสายตา มองคนเดินขึ้นไปรับธงบนบันไดชั้นสูงสุด วินาทีที่เพื่อนหยิบธงรุ่นขึ้นไปโบก คือการประกาศชัยชนะอันยิ่งใหญ่และเป็นการยืนยันว่าพวกเขาเป็นนักศึกษารุ่นใหม่ของภาควิชาอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์อย่างแท้จริง จากนั้นจึงเริ่มต้นพิธีการสำคัญที่ใช้รับน้องจากพวกพี่ๆ คือพิธีบายศรีสู่ขวัญ ผูกข้อมือต้อนรับสมาชิกใหม่ให้เป็นครอบครัวเดียวกัน ด้ายสีขาวถูกส่งต่อให้พี่ทุกชั้นปี ผูกข้อมือน้อง ซึ่งมารอต่อแถว โดยเฉพาะกับพวกบรรดาพี่ว้ากที่ดูจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ เพราะต่างถอดหน้ากากความโหดออกไปแล้ว ทำให้บรรยากาศรอบตัวเบาลงจนเข้าหาได้ง่าย ยกเว้นคนเพียงแค่คนเดียวที่ยังไม่เห็นแม้เงามาร่วมในการผูกข้อมือบายศรีครั้งนี้ ก้องภพพยายามมองหาพี่อาทิตย์จากกลุ่มของพี่ว้ากด้วยความกังวล ตั้งแต่เดินออกไป เขาก็ไม่เห็นอีกฝ่ายเลย ไม่รู้มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า เพราะพี่อาทิตย์พูดว่าไม่ให้ผ่าน แต่พอตอนหลัง พี่น็อตกลับบอกให้รับธงรุ่นได้ เขาเลยไม่แน่ใจว่าพวกพี่ไปตกลงกันยังไง ทว่าส่วนหนึ่งเขาก็ทำให้พี่อาทิตย์โกรธ ความผิดนี้ ยังไงเขาก็อยากจะขอโทษพี่อาทิตย์ให้ได้ ก้องภพจึงไม่ได้ร่วมต่อแถวผูกข้อมือกับใคร แต่เดินเลี่ยงออกมานอกสนามเพื่อตามหาคนบางคน แต่บังเอิญสวนกับพี่ฟางที่เรียกรั้งเอาไว้ อ้าว น้องก้องภพ มา เดี๋ยวพี่ผูกข้อมือให้ เขาเลยยื่นมือขวาให้พี่ฟาง แทนมือข้างซ้ายที่ใส่นาฬิกาไว้ ฟังพี่ฟางอวยพรรับขวัญ พลางบรรจงผูกด้ายสีขาวบนข้อมือ ขอให้น้องก้องใช้เวลาสี่ปีนี้ให้คุ้มค่า ให้ได้เจอแต่เรื่องดีๆ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องรักนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ก้องภพยกมือไหว้ ด้วยความขอบคุณจากใจจริง ก็เพราะมีรุ่นพี่ดีๆแบบนี้ เลยทำให้เขายังคงดีใจที่ได้เรียนคณะวิศวะ ไม่ผิดจากคำพูดที่เคยยืนยันกับใครบางคน ทว่าตอนนี้คนที่จะให้เขาพิสูจน์กลับไม่อยู่เสียอย่างนั้น เขาเลยตัดสินใจลองถามคู่สนทนา เออ พี่ฟางเห็นพี่อาทิตย์ไหมครับ อ๋อ อาทิตย์เหรอ คงอยู่ด้านหลังสแตนนั่นละจ้ะ พี่ฟางตอบกลับด้วยสีหน้าแปลกๆ เหมือนจะกลั้นขำนิดๆ พลางปิดท้ายด้วยการยื่นด้ายให้เขาเส้นหนึ่ง อ่ะ ไหนๆแล้ว ให้อาทิตย์ผูกข้อมือให้เราด้วยสิ พี่ฟางยิ้มแล้วแยกตัวไปทางสนาม เหลือแค่เขาที่ถือด้ายไว้ แล้วเดินอ้อมไปยังด้านหลังสแตน ซึ่งค่อนข้างมืด มีเพียงแสงไฟส่องเป็น รางๆ กระนั้นเขาก็ยังเห็นเงาคุ้นตาของคนคนหนึ่งยืนหันหลังให้ พี่อาทิตย์ครับ คนถูกเรียกสะดุ้งตกใจ รีบหันกลับมามอง และก้องภพก็ต้องชะงัก เมื่อสังเกตเห็นใบหน้าของอีกฝ่าย สภาพนั้นไม่มีเค้าความโกรธให้เห็น ตรงข้ามมันกลับปรากฏร่องรอยบวม มันกลับปรากฏร่องรอยบวมช้ำจากตาแดงๆ จนเขาต้องถามอย่างเป็นห่วง พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่า ไม่เป็นอะไร มันร้อนอ่ะ ผมเลยไปล้างหน้ามา ทำไม คุณมีปัญหาหรือไง อาทิตย์ รีบเปลี่ยนมาตีหน้าขึง ปฏิเสธรวดเร็วด้วยแบบคนร้อนตัว ท่าทีนั้นทำให้ก้องภพเริ่มจับทางบางอย่างได้ หากก็ยังคงเลือกตอบอย่างอื่น ไม่มีครับ ถ้าไม่มีก็กลับไปที่สนามดิ กำลังบายสีอยู่ไม่ใช่หรอ คุณออกมากลางคันได้ยังไง เฮดวาร์ก เอ่ยปากไล่อย่างหงุดหงิด เตรียมเดินไปทางสนาม กลับถูกเสียงรั้งเอาไว้ เดี๋ยวครับพี่อาทิตย์ พี่ช่วยผูกข้อมือให้ผมได้ไหมครับ ก้องภพ ชูด้ายสีขาวให้คนมองที่ยืนนิ่ง ไม่รู้อีกฝ่ายไปเอาด้ายมาจากไหน แต่ในฐานะรุ่นพี่ ก็จำต้องยอม หยิบไปผูกตามธรรมเนียม อาทิตย์รอให้คนตรงหน้า ยื่นมือขวาที่มิได้ผูกไว้ก่อนแล้ว แต่อยู่ๆ ไอ้เด็กปีหนึ่งกลับเปลี่ยนใจ ผมว่าข้างนี้ดีกว่าครับ คนลังเลเปลี่ยนถอดนาฬิกามือซ้ายออก ปล่อยให้รุ่นพี่ส่งเสียงจี๊จ๊าสบถด่า เรื่องมาก กระนั้น อาทิตย์ก็ยังหยิบด้ายมาผูกลงตรงข้อมือด้านซ้ายของก้องภพ พลางพูดสั่ง ดูแลธงรุ่นแทนผมด้วย แม้ประโยคจะพูดสั้นๆ หากความหมายของมันกลับมีค่ามากกว่านั้น เพราะมันคือการยอมรับให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิศวะ เป็นรุ่นน้องภาควิชาโดยสมบูรณ์ ผมจะดูแลจากใจเลยครับ ก้องภพ เอ่ยยืนยันไปพร้อมรอยยิ้ม สร้างความหมั่นไส้ให้กับคนฟังตังหงิดตังหงิดจนต้องเร่งมัดด้ายลวกๆ เอาเสร็จแล้ว ขอบคุณครับพี่อาทิตย์ เออ เฮดวาร์กตอบรับห้วนๆ คราวนี้จะได้ไปสักที ทว่าเพียงแค่ขยับก็ดันถูกเรียกไว้ เดี๋ยวครับ อะไรอีกวะ อาทิตย์ ตวาดถาม เริ่มชักโมโหที่โดนรั้งเป็นครั้งที่สอง เจ้าตัวหันกลับมามองก้องภพ ซึ่งปรากฏรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า แบบคนรู้ทัน ก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้คนฟังต้องเบิกตากว้าง ถ้าจะร้องไห้อีกบอกผมนะครับ อย่าไปแอบร้อง เดี๋ยวผมช่วยเช็ดน้ำตาให้ ก้องภพ เจ้าของชื่อได้ยินเสียงสบถด่ามาตามหลัง แต่ไม่ทันแล้ว เพราะเขาเป็นฝ่ายชิงเดินหนีออกมาทางสนามทันที คราวนี้พี่อาทิตย์โกรธเขาแน่ๆ แต่ไม่รู้ทำไมเขาก็ยังจงใจทำให้อีกฝ่ายโมโห และน่าแปลกที่มันไม่ได้มีความค้างคาใจเหมือนครั้งล่าสุดที่พวกเขาสองคนทะเลาะใส่กัน อาจเป็นเพราะ เขารู้ว่าใจของเขาส่งถึงใจของใครคนนั้นแล้ว เพิ่มอีกก้าวหนึ่ง